ว่าให้คนละตาสวดมาข้อมาข้อ มั่นใจหลายเนาะ
มั่นใจ
เดี๋ยวนี้มึงคิดว่ามึงสิได้สีไอ้บอยก้อนหมู่ติ
แม่น
เสียใจเด้อ มึงกินน้ำล้างถ้วย
เอา คือสิว่ากูกินน้ำล้างถ้วย
แต่แอนอรดีก็กินน้ำใต้ศอกกูเด้อ
โอ้ย คางงำๆ จากมึงนี่ติวึง สิเป็นเมียบอยศิริชัยนะ
เอา คางงำเขาบ่ได้สีคางเด้ เขาสีหีพี่แม่
หีกะเหี่ยวเหี่ยว เขาบ่เอามึงดอก
หุบปาก เขาบ่เอิ้นหีเหี่ยว
เอิ้นหยังคะ
หีมีหลักยิ้ม
โอ้ย มันเป็นจังได
โอ้ย มันสิบ่อยู่ใส่กันอยู่คือตำสาดนี่บ่น้อ
อีนาง กูสิเว้าหนึ่งให้มึงฟัง
โว้หยังอีก
แต่กี้ไอ้บอยมักกูเด้
โอ้ย
มักกูสิล้มสิตาย คิดเบิ่งดูสิไปไสมาไส สิข้ามถนนหนทางบ่มีรถ ลาวก็อุ้มกูข้าม
เอาปานนั้นติวึง
เออ กูไปนอนหลับอยู่ไสก็นำดมกู จูบปากกูหลายยันว่าแข้วกูโลน
ใส หมด อีหลีวะ บ่เหลือจักเหล่มเลย
เดี๋ยวนี้เอาเมียแหม ผัวกับเมียกูนี่ แอนกับบอยน้ำใจร่วมกันแล้วปานทะเล
กว้างใหญ่
เข้ม
โอ้ย
ตะกี้ไอ้บอยแล้วสีว่าเป็นเด้
เอ้า
กูหัดไห้ 2 อาทิตย์
อีหลีอะ
เออ เห็นหีมื้อแรกไห้
เอาไปหยังละคือไห้
สิบ่ไห้ได้จังใด กูเกิดเป็นคนมา 37 ปี กูก็ง่วงก็เคยเห็นนี่เนาะ มื้อแรกกูเปิดผ้าออก กูตื่นจึงไม่หยัง มายุ่มมาย่วยใส่กัน กูตกใจ ใครตัวกูบอกยกมือไหว้ซะก่อนเนาะ
ว้าย เห็นหีผู้ใด
กะสิบ่นั่น อีเมีย
โอ้ย
นั่น คันสีผีบ้ามันบอกให้คนฟังตัว
มึงอย่ามาเว้าขายหน้ากู กูไม่ได้เสียกับมึงอยู่ไส กูไปผิดสวาทมึงแต่ยามใด
เด้ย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  สีผีบ้าแล้วสิบ่รับผิดชอบสิบาด
อีมึง
ไม่ยังบักบอย
ปาดโทมึงสิบ่ยอมกูยี่หลีติ
เอา คันมึงยอมกู มึงก็นอนลงติ กูสินั่งเอาก็ได้เด้
กูสีกปากมึงเดี๋ยวนี้เด้
กูสิตบสไลด์โค้งมึงเด้
คือบ่เถียงมื้อนี้
เว้าอยู่นี่มึงสิปีนเกลียว มึงสิบ่เคารพหัวหน้าแม่นบ่ เออ แบบนี้ล่ะกูสิไล่มึงออก อยู่นี่อย่าไปนะหมู่ตู
หัวหน้าเถียงลูกน้องจังซี่ กูสิไล่มึงหนี ไปเลย มึงสิไปอยู่หม่องไหนมึงก็ไป
ไล่หนีหามึงติ กูเป็นหัวหน้า
กูเป็นลูกน้องแหมบอย กูเป็นลูกน้องแหม กูบ่ได้ลงทุนจักบาท กูบ่ซัวคือมึงเด้บอย
เอา
พี่น้อง คันบ่มี
เออ
คันบ่มีลูกน้อง มึงสิเป็นหัวหน้าบ่
เออว่ะ
ฮะ สิได้เป็นบ่ ปะขี้กระตึก พี่น้อง ผู้ใดอยู่ไทยวึงขอเสียงหน่อยจ้า ขอบคุณค่ะ
ตาย
มีแต่ผีบ้าละไทยเดียวกันกับมึงอะ พี่น้องกูแฮงหลาย มึงอย่าลืมเด้อ บ้านอำเภอม่วง 30 กูมาลำตั้งแต่อายุ 12 ปี กูเด้อ กูจะบอกให้
บ้านผำกูมาลำแต่อายุกู 80 พุ้นเด้อ
พี่น้องกูแฮงหลาย มึงสิเอาแข่งกันแม่นบ่ มึงอยากฟังเสียงพี่น้องกูบ่
อยากฟัง
มึงสิมุดดินแก่นหนีทันบ่เล่า
กูสิตำกกไม้พุ้นแล้ว
พี่น้อง ฮ้องให้ผู้ข้าแน่เด้อ
เสียงหน่อยเสียงใหญ่
อย่าให้แพ้ผีบ้าเด้อล่ะ โอ้ย ขอเสียงผู้ใดไทยเดียวกันกับบอยแน่
เอา
เอา
มิดอิ่มสิมึง
มิดจัด
บ่มีพ่อคน
เออ บอย
โอ้ย หมู่เจ้าก็บ่เอาหน้าข่อยไว้จักคนเนาะ
บอย คณะกรรมการเพิ่นว่าปีหน้ากะสิจ้างใจเกินร้อย
จ้างแล้วปีหน้าหังสิงานหลายกว่านี้
แต่ว่าบ่เอาบอยเด้
เอาบ่กูไผสิเป็นหัวหน้า
บอสวึงค่ะ
เป็นแต่ได้มานะหมู่บ่นอปีหน้า
มึงสิยืนนอดปีหน้าบ่เรา
มึงสิมานะหมู่ตู่อยู่ติ เพิ่นสิขืนงานเด้
มันอยากถอนแข้วผู้เฒ่าถึง ไปนั่งอยู่บน มา อยากหลายแม่นบ่แก้ว